สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องแหนมห่อใหญ่ Channel อีกแล้วครับ พากินพาเที่ยวพาทำพาตัดต่อคลิปครับ วันนี้ได้เมนูมานำเสนอครับ เมนูนี้ก็คือข้าวผัดหอมนะครับผม
Wow.
หอมยังไงก็คือเจียวหอมครับ ลงไปเจียวก่อนเลยครับผม ปกติไม่มีใครทำสูตรนี้นะครับ มีช่องแหนมห่อใหญ่ครับ ที่จะทำให้ดูครับ เจียวหอมให้เกรียมแล้วนะครับ ก็นำกระเทียมครับลงไปเจียวต่อนะครับ ก็จะได้ความหอมของทั้งหอมเจียวครับ แล้วก็กระเทียมเจียวนั่นเองครับ หลังจากนั้นครับเราก็ตีไข่ลงไปเลยนะครับ ตามปริมาณที่เราชอบนะครับ ส่วนผมใส่ 3 ฟองครับวันนี้ ดังนั้นตีไข่ให้แตกนะครับ พอไข่สุกแล้วครับ นี่แหละครับ ก็เป็นขั้นตอนการใส่ผักครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ วันนี้มีผักกาดครับ ถ้าใครได้ผักคะน้าก็จะดีมากครับ หลังจากนั้นก็เอาข้าวลงไปเลยนะครับ ข้าวที่หุงมาแล้วครับ ส่วนผสมครับก็มีผงนัว น้ำตาล ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ซอสนะครับ อันนี้ปรุงตามใจชอบเลยนะครับ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะครับผม นี่ครับ ซีอิ๊วก็จะเพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็ซอสสีเข้มๆหน่อยก็จะเพิ่มสีสันให้กับข้าวผัดของเรานะครับ มีสีเข้มขึ้นมานะครับ แล้วก็คนต่อไปครับ ตีข้าวให้แตกนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กุนเชียงลงไปครับ กุนเชียงนี้ผมอบเอานะครับ ไม่มีน้ำมันครับ เสร็จแล้วครับคลุกเคล้าคนนะครับ ตักลงจาน จัดหน้าด้วยหอมชีครับ ให้สวยงามนะครับ น่ารับประทาน แล้วก็แต่งหน้าด้วยเจ้านี่ครับ แทนๆ นี่อ้อ มะนาวครับ หลุดมือไปครับ แต่หลุดมือลงในจานครับ พอดีเลยครับ แล้วก็บีบมะนาวครับ ใส่ลงหน้าข้าวผัดครับ โรยด้วยพริกไทยครับผม พริกไทยป่นหอมๆครับผม ไปทานกันเลยครับ